ความหมายดอกจันท้ายชื่อภาพยนตร์ Thunderbolts คืออะไรกันแน่ หลังจากทำการโปรโมทแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ภาพยนตร์ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยสงสัยกันมานานนะคะว่าไอ้ดอกจันหลังชื่อเนี่ยมันหมายถึงอะไร ซึ่งมันเป็นการตลาดที่จะทำให้คนพูดถึงและสนใจนะคะ ซึ่งใช้ได้ดีเลยล่ะ ทางด้านผู้กำกับนะคะก็บอกว่ามันมีความสำคัญอย่างมาก และจะเปิดเผยเนื้อหาในหนังนั่นเอง และความหมายของมันจริงๆก็คือจะสื่อเป็นนัยๆนะคะว่านี่ไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการ feel แบบ mark เอาไว้อะค่ะ ซึ่งในภาพยนตร์นะคะเราก็จะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อทีม Thunderbolts จริงๆ เป็นเพียงชื่อที่เอามาหยอกล้อกันเท่านั้น เพราะเป็นชื่อทีมฟุตบอลในวัยเด็กของเยเลนาที่สร้างความอับอายให้กับเธอ และชื่อทีมอย่างเป็นทางการของพวกเขานะคะก็คือ New Avengers นั่นเอง ก็ถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ อย่างมากเลยนะคะ และตอนนี้ทาง Marvel Official เนี่ยก็ได้ปลดสปอยข้อมูลส่วนนี้ พร้อมเดินหน้าโปรโมทแก๊ง Thunderbolts ในชื่อ New Avengers ลงสาธารณะเรียบร้อย ภาพยนตร์ Thunderbolts เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ใครดูแล้วก็ไปดูซ้ำเถอะนะ สนุกมาก